มาฟัง
พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ
ประวัติคุณแม่ต้อยเสียงอีสานนะครับ
ที่บ้านหัวแหก ตำบลธัญญา อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ คุณแม่ทองใบวงพิมพ์ เป็นบุตรของคุณพ่อ คุณพ่อบู และก็คุณแม่หนูนะคะวงพิมพ์ มีพี่น้องรวมกันทั้งหมดห้าคนคือหนึ่ง หลวงตา หลวงพ่อตาวงพิมพ์มรณภาพแล้วนะคะสอง พ่อมาวงพิมพ์เสียชีวิตแล้วสามพ่อหางวงพิมพ์เสียชีวิตแล้วสี่แม่นีวงพิมพ์เสียชีวิตแล้วและห้า แม่ต้อย หรือแม่ทองใบวงพิมพ์นะคะผู้วายชน ประวัติด้านการศึกษานะคะแม่ทองใบวงพิมพ์จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่จากโรงเรียนบ้านแก่หัวแหกส้มนมวิทยาตำบลทันยางอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ ประวัติด้านครอบครัวนะคะ คุณแม่ทองใบวงพิมพ์สมรสกับคุณพ่อแพรช่วยแสง เสียชีวิตนานแล้วนะคะมีบุตรด้วยกันสองคนคือหนึ่งนางปรัชญาพรชื่นมีศรี สองพันตรีสุขใจวงพิมพ์ คุณแม่ทองใบวงพิมพ์สมรสใหม่อีกครั้งกับคุณพ่อเลื่อนวิเศษเพลงหรือคุณพ่อชาลีนะคะ ไม่มีบุตรด้วยกัน ประวัติด้านการเจ็บป่วยรักษาพยาบาลคุณแม่ทองใบวงพิมพ์ เจ็บป่วยด้วยโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงและโรคความจำเสื่อม ได้เข้ารับการรักษาพยาบาลมาโดยตลอดและเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณแม่ทองใบ ได้เกิดบาดแผลที่เท้าและแผลที่ติดเชื้อ บุตรธิดาจึงได้นำคุณแม่ทองใบเข้ารับการรักษาพยาบาลเป็นผู้ป่วยในณโรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคม แพทย์ได้ทำการตัดนิ้วชี้ นิ้วเท้าด้านขวาออกแต่แผลก็ยังไม่ดีขึ้นแพทย์ก็เลยตัดเท้าด้านขวาออกประกอบกับคุณแม่เป็นโรคเส้นเลือดตีบตัน ขึ้นมาอีกยาฆ่าเชื้อที่ให้จึงไม่ได้ผล
ฮะ
ซ้ำร้ายหมอได้ตรวจพบไตของคุณแม่ไม่ปกติ โรคหลายโรครุมเร้าร่างกายของคุณแม่อ่อนแรงเกินกว่าที่จะต้านทานได้แพทย์พยาบาลได้ช่วยกันรักษาพยาบาลจนสุดความสามารถแต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้ และเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน ส พันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที คุณแม่ทองใบวงพิมพ์ ได้เสียชีวิตลงด้วยความสงบด้วยโรคไตวาย สิริอายุได้ เจ็ดสิบห้า ปี หก เดือน วัวควายตายเล่าเหลือเขาหนัง ช้างตายยังเหลืองาสง่าสี คนเราตายเหลือไว้แต่ชั่วดี บรรดามีประดับไว้ในโลกา การถึงแก่กรรมของคุณแม่ทองใบวงพิมพ์ในการครั้งนี้ไม่ใช่ความสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักยิ่งของครอบครัวเท่านั้น แต่นับว่าเป็นการสูญเสียบุคคลอันมีค่ายิ่ง ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ชีวิตและความตายเป็นของคู่กัน ชีวิตของสัตว์ทั้งมวลถูกความเกิดและแก่ เบียดเบียนย่อมเสื่อมสิ้นไปตามกาลเวลาครั้นถึงเวลากำหนดแล้วย่อมจะแตก สลายไป ดังในพุทธศาสนาจึงสอนให้สาธุชนเพียรสร้างความดีเป็นนิจ เพื่อความสงบสุขของชีวิตในปัจจุบัน เพื่อเป็นที่พึ่งพิงในโลกเบื้องหน้า และฝากเกียรติคุณชื่อเสียงอันดีงามให้ปรากฏสืบไปชั่วกาลนาน อกุศลกรรมใดที่เป็นกรรมไม่ดี ซึ่งคุณแม่ทองใบวงพิมพ์ได้ล่วงเกินท่านทั้งหลาย เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทั้งโดยเจตนาและไม่เจตนา ขอท่านทั้งหลายได้โปรดอโหสิกรรมนั้น แก่คุณแม่ทองใบวงพิมพ์ และด้วย อำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลคุณงามความดี ที่คุณแม่ทองใบวงพิมพ์ได้บำเพ็ญประพฤติมาตลอดชีวิต ตลอดถึงบุญกุศลที่คุณธิดา และญาติมิตรได้ร่วมบำเพ็ญทักษิณานุปทานอุทิศให้ในการครั้งนี้ จงเป็นพลวปัจจัยหนุนส่งให้คุณแม่ทองใบวงพิมพ์ได้ไปสถิตเสวยอุดมสุข ในทิพยวิมานสุคติสถานในสัมปรายภพประสบสุขอันไพบูลย์เพิ่มพูนโดยยิ่งขึ้นไปเถิด ในวาระสุดท้ายนี้ เพื่อเป็นเกียรติและเป็นการไว้อาลัยแก่ดวงวิญญาณอันสงบสุขของผู้วายชน ดิฉันขออนุญาตท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน ได้โปรดลุกและก็ยืนขึ้นสำรวมจิตใจไว้อาลัยและประกาศอโหสิกรรมแก่ดวงวิญญาณอันสงบสุขของผู้วายชนเป็นวาระสุดท้าย ขอกราบเรียนเชิญทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ ค่ะสำหรับลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการทอดผ้าไตรบังสกุลนะคะโดยท่านประธานสำหรับวันนี้ทางเจ้าภาพของเรานะคะได้รับเกียรติจากท่าน นายกเทศมนตรีตำบลหนองไผ่คือนายสมพงษ์พงษ์วิเศษนะคะท่านนายกเทศมนตรีตำบลหนองไผ่ของเรามาเป็นประธานในการทอดผ้าไตรบังสกุลชุดปิดกราบเรียนเชิญค่ะ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าพระอธิการกฤษดาสารคันโทเจ้าอาวาสวัดศรีวัฒนารามบ้านหนองตะไก้เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสกุลกราบนิมนต์เจ้าค่ะ